วันนี้ต่ายใช้คุกกิ้งครีมตัวนี้นะคะ ใครจะใช้เป็น fresh cream ก็ได้ค่ะ คุกกิ้งครีมนะคะ 7 ช้อน แป้งข้าวโพดนะคะ สัก 1 ช้อนชา คนให้ละลายค่ะ ใส่เกลือปลายช้อนชาค่ะ ก็ใส่ให้ออกเค็มๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปเจอเส้นเดี๋ยวมันจะจืดลงนะ ไม่ต้องกลัวเค็มมาก น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ แต่จะใช้ชีสพาเมซานนะคะ แบบนี้นะคะ ใช้ 30 กรัมค่ะ พวกนี้ก็หาซื้อได้ที่แมคโครนะ ใช้เนยค่ะ 10 กรัม ใช้หอมหัวใหญ่นะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ผัดให้หอมสุกเลยค่ะ เบคอนค่ะ 30 กรัม เส้นสปาเกตตี้นะคะ อันนี้สุกแล้วนะ เป็นเส้นที่สุกแล้วนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 80 กรัม ผัดให้เนยนะคะ แล้วก็แบบว่าความหอมของหอมเนี่ยคลุกเคล้าไปกับตัวเส้นค่ะ ออริกาโน่ค่ะ สัก 1 ช้อนชา พาสเล่นะคะ ใส่ตอนนี้เลยนะ แล้วต่ายก็จะใส่ครีมที่เราผสมเอาไว้อะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ